นี่จะว่าสวัสดีทุกคนด้วยนะมาอยู่กับเราซากิกับเกม ROV มาวันนี้ มาอยู่ในรายการใหม่ ที่มีชื่อว่าตัวนี้เก่งหรือไม่ จะเป็น รายการที่จะมาเล่นตัวละคร ที่คนส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยจับกันเพราะว่าตัวเบต้ามีเยอะแยะ คลิปแรกก็จะเป็นคลิปของน้องวิป เอาจริงๆเกมเนี้ยหยิบแวนมาน่าจะเล่นสนุกมากเลย เจอทั้งไฮยาเตะเจอทั้งมาลอด แต่มา ไหนๆก็ได้ทำรายการนี้ละ วิปนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ นานๆทีจะได้จับนะ เกมนี้ก็ยังพอเล่นได้แหละเราว่าเจอไฮยาเตะกดได้อยู่นิดหน่อย เพราะว่ามี skill หลบ อยู่ skill หนึ่งก็คือ skill หนึ่ง สามารถหลบไฮยาเตะได้สบายเลยต้นเกม โอ้เพื่อนเขาไปเล่นกันตรงนู้นอะ เดี๋ยวขอคลิปตัวหนึ่ง โอเคได้ละ ไม่ได้ไปช่วยเมื่อกี้ไม่เป็นไร รูไอเทมพลังแฝงแล้วก็จะอยู่ท้ายคลิปเหมือนเดิม เพื่อนเอาเลยเนี่ย เมดเข้ามาถอยก่อน รายการเนี้ย จะเป็นรายการที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงมากเพราะว่าจะเป็นการกดโซโล่ อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหโดนตัน เรียบร้อย เรียบร้อยไปแล้วตัวแรกแต่เพื่อนก็ยังเก็บให้เมื่อกี้เราน่าจะเล่นพลาดเองเมื่อกี้หิวป่าเขาไปหน่อย ไม่เป็นไรเอาใหม่ โอ้เผลอซื้อนี่มาละไม่เป็นไร วิปต้นเกมเราว่าออกเป็นพวกแบบว่าคลิก่อนดีกว่าแบบถุงมือคลิเหมือนลิง5ชิ้นอะไรเงี้ย เราคิดว่าคลิค่อนข้างเหมาะกับวิปมากเลยนะช่วงต้นเกม มา และเราจะมาเล่นแบบสายธนูดูดเลือดด้วย เราจะไม่เล่นแบบว่าธนูยิงไกลหรือว่าดาบแดงหรือก่อเกิดเราจะเล่นธนูดูดเลือด แต่ก่อนก็เล่นวิปบ่อยมากเลยนะช่วงที่แบบยังไปฟาร์มได้อะ อันติเคลียร์คลิปไปเลย มีปัญหาอยู่แล้ว ทีมเราว่าดับตัวได้ดีมากเลยนะ เห็นฝั่งนู้น carry มา2ทีมเราหยิบมีหน้ามาเลย ถือว่าดับตัวได้สุดยอด โอ้ยีน่า 3-0 ละ โอ้เราตายอยู่คนเดียวเลยนี่หว่าทั้งทีม สุดยอด อุ้ยเก็บ ลมเดินเกมดีนะเนี่ย เดินกับเมดอยู่ด้วยลมเดินเกมดีมาก ส่วนวิปเราต้องรอของนิดนึง อาจจะรอยาวเลยแหละของ ตอนนี้ข้ามมาในนาทีที่7เลยแล้วกันโอ้ช่วงต้นเกมไม่มีอะไรเลยแต่ตอนเนี้ยอยู่ๆก็เริ่มเสียป้อมไปหมดแล้ว หลังจากที่ได้ป้อมบนไป ป้อมล่างก็เริ่มเสียไปหมดแล้วสกอร์ตอนนี้ก็ 0-2 สุดยอด แต่เราว่าเรายังไหวอยู่ 0-2 แต่เงินนำอ่ะ นำสุดในทีมเลยตอนเนี้ย เงินแบบฉีกมากตอนเนี้ยโอเคตีฟรี ตีฟรีสปอร์ตจังหวะนี้ชวบหลบได้ สุดยอดได้คิวคืนมาแล้ว เนี่ยวาร์ปล่อด้วย เอี๊ยดไปดีกว่า
ええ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 。
<laughs> ทำไมมันเล็งยูเองอะนะ ไม่เห็นเราแน่เลย กลับบ้านกลับบ้าน ว่าจะไม่กลับแต่ว่าก็ต้องกลับแหละ เอาดักเลยไหมเพื่อน กาลีอยู่เลนล่าง damage เราน่าจะพอไหวอยู่ ขอตีที่สวย วิปต้นเกมยังไงก็ต้องออกคีก่อนแหละ เพราะว่าเป็นไอเทมค่อนข้างสำคัญสำหรับวิปมากๆคลิ ตีไปตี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 สวย อุ้ยแล้วทำไมไปตีแทงแล้วน่ะ ตาย เกือบตาย ไม่เป็นไรมีดูดเลือดอยู่ พอมีดูดเลือดแล้วสบายใจจริงๆเลย มาตอนนี้เว็บเกิดมากๆแล้วเราเกิดสุดๆไปเลย ตอนนี้หน้าไหนก็เข้ามาเถอะ เข้ามาเพื่อน เข้ามาให้หมด เราพร้อมจะเป็นคู่มือให้แกเอง ว้าว โอ้โห แลกป้อมดีกว่า สวย ฟินิกมันเอาจริงแน่ ยังรอดกลับมาอยู่เว้ย อุ๊ย ใจเย็นกบ สรุปว่าเป็นกิ้งก่าหรือเป็นกบกันแน่ไม่เข้าใจ ตัวละครในเนื้อเรื่องมันเป็นกิ้งก่านะ แต่คนส่วนใหญ่จะเรียกว่ากบ หน้าตามันก็เหมือนกบแหละ โอ้โห ยีน่าเกมนี้แบกมาก นาคอสเราก็นำ เก็บหมดทุกตัวเลยคลิป ป๊อปฟ้ายังจะเอาไปอีกอะเนี่ยขนาดบีแล้วนะนั่น เอาหมดจริงๆ เป็น farmer แน่ๆเลย เรียบร้อย ใส่ ulti อุ๊ย ไม่ตายเว้ย ไม่รอดเลยเกมนี้ มากำลังขึ้นจอกก่อนละ ขอบ้างเถอะเพื่อน ถึงจะพูดงั้นก็เถอะ แต่เงินเราก็ฉีก ปกติ carry มาเคลียร์ creep อย่างเงี้ยมันไม่ค่อยดีนะ แต่เอาเหอะตอนนี้มันยังอยู่ในคอนต้นๆอยู่ เพราะงั้นเดินเคลียร์เถอะ ไม่เสียหายหรอก สวยเพื่อน ว้าว เดี๋ยวมันฟิกปาดอะเพื่อน โทษที กลัวมันฟิกปาดเมื่อกี้ ก็เลยไม่ได้เข้าไปเล่น โอ้ พอมี damage ก็หืออือได้ละ ถอยดีกว่าเพื่อน น่าจะจบไม่ได้ กาลีเป็นตัวละครที่เคลียร์ creep เก่ง ยีน่าพูดถูกมันจบไม่ได้ มาตี dark และเลือกปล่อย dark กันเลยดีกว่า ทำไมกบเปิด map เราได้ตลอดเลยเหลือเชื่อ เนี่ย carry เดินเดียวๆแบบเนี้ยไปเคลียร์ creep เงี้ยไม่ควรนะ ในฐานะ main carry ขอพูดเลยมันไม่ควรแต่ว่า อย่างที่บอกนี่มันคอนต้นเองไม่ต้องคิดมากหรอก เล่นไปเถอะสนุกสนุกเอา เย็บ โอ้มีสไลด์ข้ามกำแพงนะพี่ โอเคได้ดูดเลือดมาแล้วไม่ต้องกลัวแล้วนะ โทษทีว่ะ แต่เราเก่ง แต่เลือดหน่อยอ้าว มาตัดมาหลอดเหรอ ไล่ยิงเลยนะไฮยานะ โอ้หนืดจริงๆ โอเคไฮยาเสียฟิก กำลัง เราว่าเกมเนี้ยออกตัดเลือดไม่ค่อยคุ้มอะแต่ไม่เป็นไรมันเป็นการกดโซโล่อยู่แล้ว เพราะว่ามาหลอดเรารู้สึกว่าออกตัดเลือดไม่คุ้มอะ ออกคือมันออกไม่คุ้มจริงๆอะมันมาหลอดตัวเดียวเองอะหลบ skill ปาดหลบมันก็หลบง่ายอะ ถ้าไม่โดน ulti ซะก่อนนะ อุ๊ยโอ้โหแหลมไปนะเนี่ย ไม่เป็นไรสู้ได้อยู่ โอ้เนี่ยยืนดูดเลือดสู้เลย ดูดเลือดสู้เลยเพื่อน เนี่ยมีดูดเลือดมันดีอย่างนี้จริงๆมันดีจริงๆเลยอะมีดูดเลือดอย่างเงี้ย อู้ยเล่นมัน ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยด้วยมาตี creep ตี creep เอาเลือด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  เนี่ยเคลียร์ได้ละ โอ้เล่นสนุกจริงเกมนี้ มาเดี๋ยวไปตี dark จบกันดีกว่าเพื่อน ดีที่เกมนี้ไม่มีทะเลาะวิวาทโอ้โหเกมก่อนมี ทะเลาะอะไรกันก็ไม่รู้ โอ้โห อุ๊ย โหเกือบตายแล้วเนี่ย มาเปลี่ยนรองเท้าเป็นดาบแดงเลย เพื่อความแข็งแกร่ง ปกติต้องออกไอ้นี่นะ ก็เกิดแต่ว่า อยากแรงอ่ะ โอ้แต่ไม่ติดคีย์เลยเชี่ย โหแต่เจ็บอยู่นะนั่น ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บนะ เนี่ยถ้าเป็นสายบุกเนี่ย แบบเป็นสายลุกอ่ะโอ้โห มันก็จะโกงแหละถ้าเป็นสายลุกบุกแต่ว่าถ้าเป็นสายรับเงี้ยมันไม่มีประโยชน์เลยนะดาร์15เพราะมันทำอะไรแทบไม่ได้เลยสตันคนก็ไม่ได้ มีดีอย่างเดียวเลือด แต่อย่างอื่นก็ไม่มีเลยถ้าเป็นสายรับอะ ถ้าเป็นสายบุกอะโอเคมันเล่นสนุกดี อุ๊ย จบบ้านเลยดีกว่าขอยิงคนหน่อย ไม่เป็นไร เรียบร้อย ชนะ victory season นี้ไม่รู้จะขึ้น Supreme ได้เปล่าแพ้ชนะแพ้ชนะอยู่ตลอดเลย เดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งอีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราจะกลับมา stream โอ้19 ดาวเองเหรอเนี่ย เอาเหอะ ได้ที่1ได้ M แล้วทุกคนคิดยังไงกับวิป ส่วนตัวเรารู้สึกว่าเป็นตัวที่ยังพอเล่นได้ ถ้าอยากได้แบบว่า อยากเล่นสนุกสนุกใน late game ที่ไม่ใช่ขาตายมาก เราค่อนข้างแนะนำวิปเนี่ยเรารู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ เล่นค่อนข้างง่าย เพราะว่ามี skill หนี มี skill หนีมี skill damage cri ที่ค่อนข้างแรง ulti ก็เคลียร์ wave ได้ด้วย แต่ข้อเสียมันก็มีนะช่วงต้นเกมถ้าไม่เกิดก็ ไม่เก่งเลย แล้วก็ยังมีตัวอื่นที่เก่งกว่าในช่วง late game ไม่ว่าจะเป็นไวโอ หรือแบบยอนถึงจะเป็นขาตายก็เถอะแต่ก็ยังเก่งกว่าถ้าเปรียบเทียบกันนะ หรือแบบตัว meta จ๋าๆเลยแบบเอลสูหรือแบบแวนเงี้ยโอ้โหตัวนี้โคตรโกงเลย meta เนี่ย เป็นตัวที่เราให้คะแนนประมาณ3ดาวแล้วกัน อ่ะเพิ่มมาเป็น4ดาวถือว่าเป็นตัวละครตัวแรก ที่ออกคลิปเต็ม5ดาวเราให้เป็น4ดาวเลย มาเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย